สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่าน ตอนนี้เราก็ได้ยังอยู่ในเมืองอยู่นะคะทุกคน แล้วก็เห็นไหมคะที่เขานั่งกิน อาหารกันค่ะ เพราะว่า ไอ้มันเป็นใกล้จะหน้าร้อนแล้วไงคะ เขาก็เลยจะออกมารับแดดกันค่ะทุกคน ทุกคนก็จะมารับแดด รับแดดรับเอออากาศเนาะ แล้วก็เพราะว่านานแล้วที่เขาไม่ได้เปิดอย่างนี้ เพราะตั้งแต่โควิดค่ะทุกคนเนาะ นี่ก็ เป็นสถานที่เก็บ กระดูกหรือว่าอะไรนี่เลยค่ะ ของกษัตริย์เนาะ เราก็ไม่เข้าไปหรอกวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปวันหลังนะคะทุกคน นะ โอ้ยพ่อชอบพ่อคือสิเดินไปไกลแท้มีของขายมากมายเลยค่ะทุกคนนะเราไปดูทางนี้ดีกว่าว่าเขาขายอะไรกันเนาะทุกคนเนาะพอลูกเขาไปทางโน้นเรามาทางนี้ เราขี้เกียจเดินตาม นี่ค่ะทุกคน นี่คือ ที่เขาให้ อาหารนกค่ะทุกคนแล้วก็จะมีขาออกมาเนาะนี่ก็แล้วแต่เล็กหรือใหญ่เนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เขาก็จะทำขายเพื่อนก นะคะ แล้วก็มี บ่อที่จะให้นกอาบน้ำด้วยค่ะทุกคน นี่ค่ะเขาก็จะใส่น้ำเข้าไปเนาะ และนกก็จะอาบน้ำกันค่ะ เอาไปวางไว้ในสวนบ้านของเรานะคะทุกคน นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะพี่อยากได้ค่ะทุกคนแต่เจ้าพ่อกับลูกพากันเดินหนีไปทางโน้นแล้วค่ะ ดูค่ะทุกคน นี่คือของประดับสวนทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็จะมีรูปนกถ้าคุณจะเอาซื้อนกแล้วก็เอาไปติดตรงที่ฝาอ่างอันนั้นนะคะเขาก็จะจัดการให้คุณค่ะ เนาะให้ดูสวยงามค่ะทุกคน เขาก็มีราคา ติดตั้งไว้นะคะ แล้วก็ไปจ่ายตังค์ทางโน้นค่ะนี่คือไม้ค่ะทุกคน สวยงามมากค่ะแล้วก็ทำเป็นรูปแพะค่ะหรือว่าแกะ นี่ค่ะทุกคน สุดยอดเลยค่ะ สวยงามมาก Yeah, okay. Yeah.
นี่ค่ะทุกคน ลูกมาบอกแล้วว่าจะไปดูรองเท้า สวยงามมากค่ะทุกคน ที่เขาให้อาหารนกนะคะ ซื้อไปประดับสวนของเราค่ะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็เอ่อเอามาฝากแค่นี้นะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะคะทุกคน วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บาย